สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปุณฑริกา จูมพลา รหัสนิสิต 65012310814 วันนี้จะมาผูกเงื่อนพิรอด เงื่อนตะกรุดเบ็ด และเงื่อนบ่วงสายธนูค่ะ เงื่อนพิรอดนะคะ ก็จะผูกแบบ ขวาทับซ้าย บิด ก็ซ้ายทับขวา บิด ก็จะได้เงื่อนพิรอดค่ะ ต่อไปเป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ดค่ะ เงื่อนตะกรุดเบ็ดก็เอาเชือกมาพันไว้แล้วก็ข้ามไปสายหนึ่งค่ะ แล้วจากนั้นก็เอาปลายเชือกด้านหนึ่งสอดเข้าไปตรงกลางค่ะ ก็จะได้แล้วค่ะ เงื่อนตะกรุดเบ็ด ไปเป็นบ่วงสายธนูค่ะ วิธีการทำก็นำเชือกด้านหนึ่งมาม้วนค่ะ แล้วก็นำปลายเชือกอีกด้านหนึ่งค่ะ มาสอดเข้าไป สอดแล้วก็หลังจากนั้นก็อ้อมสายตัวที่เราม้วนไว้ค่ะ จากนั้นก็เข้าสอดเข้ารูเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ดึงให้ตึงค่ะ ก็จะได้บ่วงสายธนูแล้วค่ะ